มาตามกันต่อเลยนะครับผมพี่ๆครับผมครับเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ครับผมนี่งวดที่ผ่านมาเขาอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะครับผมเนาะหาหนึ่งตรงๆกันอยู่ตรงนี้เด้อพี่ๆเด้อนี่นะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ครับผมนี่ผมบอกไว้แล้วว่าอยู่หัวตรงปฏิทินตรงนี้มันจะเข้าไวที่สุดนะพี่ๆเนาะเห็นบ่นี่ตรงนี้มันจะเข้าไวอีหลีเด้อพี่ๆเด้อเข้าอีกแล้วงวดนี้นะครับผมนี่กับเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับผมเนาะนี่เดือนสิบเอ็ดนะครับผมเนาะของงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ครับผมอยู่ตรงนี้มันบ่ค่อยเข้าดอกครับผมมันเลขหลายตัวผมบ่ให้เบิ่งอีหลีนะครับผมอยู่ตรงนี้ผมบ่อยากให้เบิ่งนี่ผมว่าผมว่ามันจะเข้าอยู่ตรงนี้อีกนะครับผมตรงศูนย์หาหาหนึ่งเห็นบ่ครับผมนี่เข้าอีหลีนะครับผมเนาะพี่ๆเด้อนี่นะครับผมแล้วก็อยู่ตรงนี้บ่เข้านะครับผมส่วนมากก็บ่ค่อยเข้าปานใดดอกครับผมอยู่ตรงนี้ตรงวันที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะเอามาเอามาติดตามกันต่อนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับผมเนาะหนึ่ง สิบหกนะครับผมเนาะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่ๆเด้อนี่เอามาตามกันต่อนะครับผมนี่เห็นบ่ครับผมงวดนี้ให้เด่นเจ็ดกับห้าอีกแล้วนะครับผมเนาะฉบับนี้ก็เขามีเจ็ดกับห้าเด้อพี่ๆเด้อห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับผมรู้สึกว่าหากับเจ็ดกระเด็นอยู่เด้อพี่ๆเด้อนี่เด่นอยู่ครับผมงวดนี้เอาลองเบิ่งนะครับผมนี่ แล้วก็อยู่ตรงท้ายปฏิทินตรงนี้นะครับผมเนาะตรงข้างล่างปฏิทินตรงนี้เด้อพี่ๆเด้อเท่าแก่น้อยนะครับผมงวดนี้ให้เจ็ดกับแปดนะครับผมเนาะเจ็ดสามแปดสามเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดหกนะครับผมนี่สำหรับเลขเทพท่านใจอยู่ตรงนี้ก็เขาไว้อยู่ครับผมเนาะของงวดวันที่สิบหกทุกเดือนนะครับผมเทพท่านใจอยู่ตรงนี้เด้อพี่ๆเด้อ นะครับผมนี่งวดนี้ห้าศูนย์เก้านะครับผมศูนย์สาม ศูนย์หกศูนย์แปดเก้าสามเก้าหกเก้าแปดนะครับผม แล้วก็ตุ่มบังไฟเงินล้านงวดนี้ให้สามกับหกนะครับผมห้าหกสามหกห้าหนึ่งสามหนึ่งนะครับผมเนาะเออนี่นะครับผมตรงท้ายไปที่มันจะมีอยู่สามจุดนะครับผมเนาะตัวเถาแก่หน่อยเนี่ยจะเข้าไว้ที่สุดนะครับผมเนาะเท่าก็อันอัน อันของเลขเทพท่านใจนะครับผมเทพท่านใจจะเข้าบ่อยที่สุดนะครับผมสำหรับอยู่ตรงนี้เด้อพี่เด้อของวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับผมเนาะของเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับผมนี่เอาเบิ่งเอาเด้อพี่เด้อมองให้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะสำหรับเลขปฏิทินชุดนี้นะครับผมของเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับผมเนาะนี่ที่ตรงนี้ก็แคปหน้าจอนะครับผมเนาะใครอยากได้เอาไปติดตามเป็นแนวทางกันก็ลองเบิ่งนะครับผมเนาะพี่ๆหลายท่านก็ขอกันเข้ามาคือเก่านะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อเอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะข้อมูลเสี่ยงโชค งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเอาขอให้พี่ๆแห้งๆปังๆทุกคนนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม